น้องหยองเต้นเป็นไงบ้างคะ ก็ ไม่ไม่ได้ตกต่ำจากมาตรฐานเดิมนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังกดดันตัวเองอยู่ว่าแบบ กลัวทำไม่ดีเพราะว่าหยองอ่ะ inbox ทักมาหาผมแล้วแหละแบบครูครับขอคำปรึกษาหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยคุยกับเขาพอคุยไปแล้วแล้วแบบ ก็เป็นอย่างที่คิดแหละว่ามันต้องกดดันตัวเองแต่ว่า มันมากกว่านั้นมากกว่าที่ผมคิดไว้ก็คือเขากลัวกลัวคนอื่นมองว่าเออเนี่ยแบบ เป็น เป็นลูกพ่ออะไรเงี้ยถืออภิสิทธิ์ วิ่งงานก็เยอะอะไรเงี้ยทำงานทำงานของตัวเองได้ไม่ดีอะไรเงี้ยฮะซึ่งเวลานั้นผมก็จะพูดกับทุกคนนะฮะยิ่งในเซตเซตวีอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าเออหยองติดงานอย่างนั้นอย่างนี้นะคือทุกคนอ่ะก็ก็ก็เห็นแหละฮะว่าถ้าวันไหนหยองไม่มาก็แสดงว่าหยองอ่ามีงานนะครับ ทุกคนก็เลยเข้าใจ ก็บอกหยองไปว่าเออไม่ต้องคิดมากในส่วนตรงนี้ว่าใครจะคิดอะไรยังไงเพราะว่าไม่มีใครคิดแน่นอน เพราะว่าครูก็พูดอยู่แล้วทุกคนก็เขาก็เข้าใจ ทีเนี้ยเหลือแค่ให้หยองอ่ะแบบ เอาทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง เพราะว่าหยองอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้มีแค่งานอีเวนต์นอกหรืองานถ่ายละครมันมีทั้งเต้นด้วยไหนจะต้องไปร้องเพลงอีกไหนจะต้อง อ่าเข้ารับเรื่องกับเขาอีกต้องแบ่งสมองให้ดีอะไรเงี้ยเป็นห่วงมากกว่าอย่ากดดันตัวเองก็ให้กำลังใจน้องไปอะครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่อ่า ครูเบลเข้าตอนกลางคืนเนาะแล้วมันยังไม่มีรานตอนกลางคืนฮะซึ่ง วันนั้นก็คือก็ปล่อยปล่อยเด็กนะครับเซต C ซึ่งเซต C ก็จะไปเจอกับครูเบลส่วนเซต A เซต B ก็ว่างไปวันนั้นตอนกลางคืนแต่ว่าหมูหยองอ่ะทักมาผมว่าครูรบกวนครูได้ไหมครับอะไรเงี้ยได้รบกวนอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยว มาทวนท่าให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยหยองไม่พักหรอไม่ครับครูผมอยากทวนท่าโอเค พอพูดแค่นั้นผมก็โอเคงั้นมาเจอที่ใต้หอหญิงแล้วกันเดี๋ยวทวนท่าให้ก็นะฮะก็มาทวนท่าให้เขา แค่คนเดียวนะฮะหยองก็มาทวน ก็เลยว่าโอเคงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเก็บเราเก็บวันละเพลงดีกว่าเนาะหยองยังอยู่ตรงนี้อีกอีกอีกนานอยู่อะไรเงี้ย ไม่อยากจะแบบว่าวันนี้ทวนทวนทุกเพลงเราจะแบ่งแบ่งเป็นเพลงไปเป็นวันละเพลงวันละเพลงวันละเพลงลดลดอาการกดดันลดความกดดันของตัวเขาด้วยเขาจะได้แบบโอเควันนี้เราได้เพลงนี้นะย้ำไปเลยย้ำให้มันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยฮะ อันนี้ก็โอเคแล้วครับเหลือแค่ให้เขาปฏิปต่อท่าให้ได้แค่นั้น เรื่อง entertain หน้าเวทียังเหมือนเดิมครับ รับประกัน วัฒนธรรมด้วยครับครูเสร็จหรือยัง ของครูเบลยังนะฮะของครูเบลยังยังยังไม่ทำนะครับวัฒนธรรมของครูเบลนะฮะส่วนหกสิบปี อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอทางผู้ใหญ่อีกทีนึงนะครับว่ายังไง ได้ลูกแม็กมาไหม ลูกแม็ก ไอ้นนท์ไม่ได้โทรหาเหรอ นั่นบักห้านี่ อันนี้แผนกส่งของทำอุปกรณ์นะฮะบาสลงบินไปทั่วเลย <laughs> ต้องให้บินให้ใครอ่ะ
เอาให้แม่ติ๋มครับ
แม่ติ๋มครูต้องให้ใช่ไหมไปด่าไอ้นนท์เลยอยู่ตรงนู้นอ่ะนั่นบอกเราไว้ถามสาหร่ายแล้วก็รีบนั่นไปด่ามันเลย วอนอาจารย์ค่ะทีมหัวหัวกับกระบะไม่ทันค่ะไม่ทันก็ต้องทันจ้ะไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่มงานให้อีกไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่มงานให้อีกอย่าว่าแต่ทีมหัวกับกระบะเลยนี่ของครูเพิ่มงานมาหนึ่งงานนี่เพลงสปอนเซอร์เพิ่งมานะฮะคู่ฉากพ่อแล้วท่านขึ้นหมดตียังไม่หมดครับตะกี้เห็นฉากใช่ไหมอ่ะตายแล้วโปอีกแล้วไม่มันอันนี้มันเต็มกว่าอันนั้นไงตะกี้หันกล้องเดินมายังขึ้นไม่หมดนะครับยังขึ้นไม่หมดเพราะว่าในโดมอ่ะมันแคบนะฮะในโดมมันแคบแต่ว่าฉากเราสูงนะครับมันต้องอันเนี้ยขออนุญาตพูดถึงเรื่องฉากนะครับมันต้องรอให้ลงลานกว้างเต็มๆก่อนนะฮะมันถึงจะดูดูรู้ว่ามันแน่นเกินไปไหมมันอึดอัดเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะในส่วนของฉากก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะฮะว่าจะมองยังไงบางคนชอบบางคนไม่ชอบอันนี้ก็น้อมรับนะครับเทสบางคนชอบแบบนี้บางคนชอบสมัยใหม่บางคนชอบร่วมสมัยบางคนชอบอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยมันว่ากันไม่ได้เรื่องแบบนี้นะฮะแต่สิ่งที่ระเบียบพยายามจะยึดเลยก็คืออ่าความเชื่อเนาะถ้าพูดง่ายๆคือความเชื่อนะครับซึ่งมันก็ควบคู่กันกับคำว่าหมอลำอยู่แล้วอะความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมนะครับแม่ติ๋มเปิดแบบฉากหมดแล้วค่ะครู <laughs> โอเคงั้นทัวร์จะได้มาลงไม่ได้มาลงที่ผมเนาะถ้าแม่ติ๋มเปิดแบบฉากหมดแล้วอะจะได้สบายใจเรื่องฉากที่กลัวกลัวนะจริงๆหยุมกันแรงมากเรื่องฉากนี่ได้ยินข่าวมาแต่งานให้เวลาหยุมกับหยุมกันคักโพดหยอกกับหยอกกันแห้งๆเด้ มันไปไหนมาเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ปะ ไปซื้อน้ำมา เดินไปเรื่อยงานไม่ได้ งานไม่เดินแต่เดินไปซื้อของกินบ่อย อ๋อหมดแล้ว ของเฟิร์นหรือเปล่าเถอะ เออ พ่ออธิบายอยู่ครับเรื่องฉากเนาะเดี๋ยวอันนี้ให้เป็นส่วนของผู้บริหารแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ผู้บริหารเป็นคนอธิบายอีกทีนึงเพราะว่าเรื่องฉากอันนี้ผม อ่าไม่ได้คุยงานด้วยนะฮะผมไม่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 รู้จุดประสงค์ที่จะสื่อออกมานะครับ เพราะว่างานแต่ละงานอ่ะมันจะมีความหมายอยู่แล้วนะฮะที่ ต้องการนำเสนออย่างเช่นงานโชว์ของผมอะไรอย่างเงี้ยงานโชว์ของผมก็จะมีจุดที่จะขายอยากที่จะนำเสนอของครูเบลเองก็เหมือนกันนะฮะ ก็เหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าเราตึกจะทำได้โจทย์อะไรมาเราจะทำก็ทำมันไม่ใช่นะฮะมันต้องผ่านการคิดวิเคราะห์แยกแยะกลั่นกรองก่อนนะครับก่อนที่จะสร้างสรรค์ผลงานหนึ่งชิ้นออกมาได้นะฮะ อันตรายครูอันตรายเสียง The Best เฟิร์นผอมลงเป้าคะ นั่นมันขมแมวเลย แม่ติ๋มเล่าคือว่าสี่เฮดสองฉาก ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันครับได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน ดึงขนขึ้นด้วยโดนัท หนูดึงขนด้วยแล้วค่อยพัน รวบขนขึ้นก่อนไม่ใช่ว่าพันพันไปเลย หนูไม่พันจากล่างขึ้นบนล่ะ เขาพันจากล่างขึ้นบนก่อนหรือเปล่า พันจากล่างขึ้นบนใครเอาพันบนลงล่าง พันล่างขึ้นบน เอาพากันพันบนลงล่างหมดเลยเว้ย แต่ แม่อังกอร์เขาบอกให้พันล่างขึ้นบน เออ เอาคนสีอ้าว เขาบอกให้เลิกใช้ฟิลเตอร์แล้วนะเขาจะดูสีขน เตรียมปิดหน้ากันเด้อ <laughs> ดูไอ้บอล อ่ะอันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แล้วนะฮะสีขนจริง เขาจะดูสีขนเนาะเขาไม่ได้ดูหน้าคนเนาะแต่ว่าหน้าคนก็ติดด้วยเนาะแล้วแต่หน้าใครเนาะ หน้าไผ่ยื้อกันแล้วแต่เด้อว่าแต่ใส่ว่าแต่ใส่ฟิลเตอร์เลยที่นี่ อันนี้สีสีขนจริงนะฮะนี่สีน้ำเงินนะครับ สีจริงนะฮะสีสดมาก อ่ะ สวยอยู่ อันนี้กล้อง ไอ ห้า นะนี่ กล้อง iPhone ห้า นะไม่ใช่ iPhone สิบห้า iPhone ห้า สีฟ้าใช่ไหม เนี่ยน้ำเงินกับฟ้าอยู่ด้วยกันสวยๆ
ไม่ฉันอยากได้ห้องสีนี้ สีนี้สวย
เอาอยู่ในโฟกัสสีตัว ไม่ได้เอาฟิลเตอร์ออกเอาฟิลเตอร์ออก แม่แม่เขาอยากดูสีขนนกจริงๆก็เลยเอาฟิลเตอร์ออกให้ ไม่ปิดหน้าเจ้าของเบิ้งที่นี่ เอามาแหลกขึ้นกันเดี๋ยวที่นี่
หน้ากับขนนกอันไหนแรกกว่ากัน
<laughs>
แรกกดหนึ่งไม่แรกกดหนึ่ง
เดอะเบสปิดหน้าปิดตาแล้วแล้วครูติดไม่ได้ปิดครับเดอะเบสเขาแบบ เขากล้องโสดเขาไม่ใช้ฟิลเตอร์อยู่แล้ว
อันนี้ตั้งมาจะใส่ กับขายเมียนทุกอย่างเลย
แดนยี่หนึ่งก็พอโอ้ขอบคุณมากครับกดดันเองแล้วหนึ่ง ทุกวันนี้ดูหมอลำดูแดนเซอร์เป็นที่หนึ่งนักร้องที่สองชุดที่สามฉากสุดท้ายเลยค่ะ เนาะมันเป็นองค์ประกอบอะครับองค์ประกอบทั้งหมดมันถ้าถ้าเรามองเรามาดูหน้าเวทีมันก็เห็นทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น เห็นแม้กระทั่งอาจารย์นักดนตรีเอาจริงๆ
อ่ะเร็วทำสวย
แต่ผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องดูที่นักร้องแล้วก็แดนเซอร์เป็นหลักอยู่แล้ว นะฮะส่วนฉากมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราเข้าเข้าประตูงานมาเนาะมันก็จะเห็นเห็นเวทีเห็นฉากก่อนแหละอันดับแรกนะครับพอเห็นฉากเห็นเวทีเสร็จแล้วค่อยมาดูนักร้องที่นี่จุดโฟกัสมันก็อยู่ที่นักร้องเลยที่นี่ นักร้องก็แดนเซอร์ที่นี่เขาไม่ได้เบิ่งฉากเด้มาเบิ่งหน้าเวทีนะ มันต้องมองกันมองให้มันเป็นองค์ประกอบรวมทั้งหมดนะฮะอันนี้ในในในมุมของผมเนาะในมุมของผมนะครับเผื่อบางท่านบางท่านแบบว่าโอเคแบบก็อยากดูบางจุดด้วยอะไรเงี้ย น้ำเงินฟ้าสวยใช่มันเข้ากันมากเลย อันดับหนึ่งระเบียบค่ะขอบคุณมากครับ ไม่ใช่แค่องค์ประกอบค่ะครูเน้นแดนนักร้อง <laughs> ขอบคุณมากครับตอนนี้ก็ โอ้โทษโทษถามว่าปั้นเด็ก ถามว่าปั้นเด็กได้แล้วนะฮะปั้นปั้นได้แล้วนะครับเหลือแต่ทีนี้ให้เขาไปเก็บประสบการณ์การทำงานของจริงนะฮะอันนี้ในส่วนของเด็กใหม่นะฮะเด็กเก่าอันนี้เขาประสบการณ์ ความฉลาดอะไรเงี้ยเขามีเขามีอยู่แล้วแหละ ด้านหน้าเวทีนะฮะเต็มที่เลยทีนี้ก็จะเหลือแค่ น้องใหม่แค่นั้นเองที่เพิ่งจะมาปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็ต้องให้เขาไปเก็บเกี่ยวแล้วก็ให้รุ่นพี่ช่วยสอนด้านหน้าเวที นะฮะ มีสีขาวไหมครูมีครับสีขาวมีเบสเบสเบสชูสีขาวให้หน่อย สีขาว เอามาเลย เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย นี่ มันขนใหม่อ่ะเนาะนี่สีขาว อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะฮะเอาฟิลเตอร์ออกแล้ว
พูดแต่ของจีสวยมากเลยนะ ของจีเป็นออร่านะ
อืม ของใหม่แล้วว่าของใหม่
เอ้ยหนูไม่อยากให้เจอฝนเลยอ่ะเสียดาย
ครูเรื่องฉากพ่อบอกผู้ใหญ่เขา request ขึ้น Big Mountain เพราะเวที อื่นฉากทันสมัยหมดแล้วเวทีระเบียบ ขอแนวไทยอีสานสไตล์หมอลำใช่ครับผมก็ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าคำว่าหมอลำอ่ะเนาะมันเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะฮะ เราสืบสานวัฒนธรรมอีสานนะครับ ผมก็เห็นเห็นเหมาะด้วยนะกับที่จะเอาอะไรที่ลายไทยอะไรอย่างเงี้ยเอาขึ้นนะครับ แต่ก็งง งงบางคนอยู่นะที่คอมเมนต์แบบว่าโอเคอยากให้ฉาก เป็นสมัยใหม่ทันสมัย แต่กับลายเต้นนี่ติจังเลยแบบว่า เป็น Power Ranger ไปไหมปอปอมเชียร์ไปไหม Power Ranger มันก็สากลไหมอ่ะปอปอมเชียร์มันก็สากลไหมแต่ ส่วนทางกันกับฉากติเรื่องฉากว่าเออลายไทยเก่าโบราณแต่ว่ากับเรื่องเต้นนี่ต้อง ไม่ใช่สิ ฉากอยากได้สมัยใหม่ไม่อยากได้เก่าโบราณแต่พอมาเรื่องเต้น พอเราใส่ทันสมัยลงไปความเป็นสากลลงไปกับติว่า อยากได้อะไรที่มันเก่าๆ เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย งงอยู่นะบาง บางทีเจอเจอแบบหยอกกันแรงแบบนี้ก็งงอยู่เหมือนกัน